เสียบปลั๊กแล้วไฟแลบคามือมันอันตรายหรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาอธิบายสภาวะใกล้ตัวของเราก่อนเลยที่ว่าเราเสียบเตารีดเนาะคราวนี้เราแยกออกมาเป็น สอง เคส กรณีถ้าไอเตารีดของเราเปิดสุดแล้วเสียบเนี่ยลำแสงอาร์คมันจะรุนแรง แต่ถ้าเราปิดเตารีดก่อนแล้วก็ค่อยเสียบ อันนี้ลำแสงมันจะเบาๆ อันนี้ผมไปหาภาพจริงตัวอย่างจริงมาให้ดูนะฮะ เป็นภาพไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ไอตัวนี้เขาเรียกว่า disconnecting switch ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหน้าที่ของมันคือตัดต่อวงจร condition ของมันคือตัดต่อกรณีไม่มีกระแสไหลเท่านั้น ภาพตัวนี้คือมันเป็นแบบกระแสไหลแบบรั่วไหลเล็กน้อยมากๆแล้วนะฮะมันยังมีลำแสงอาร์คใหญ่ขนาดนี้เลย เรากลับมาภาพชีวิตจริงของเราดีกว่าลำแสงอาร์คจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงขึ้นกับปริมาณกระแส ถ้ากระแสยิ่งเยอะอย่างเช่นเราเมื่อกี้เราเปิดเตารีดสุดใช่ไหมกระแสเยอะมันก็ทำให้ลำแสงอาร์คมันใหญ่แล้วก็ไอ้ตรงขั้วตรงนั้นก็จะไหม้ได้เร็วขึ้น อธิบายให้ใกล้ตัวเพิ่มขึ้นก็คือไอ้พวกเบรกเกอร์เนาะเราไปลองสับดูปุ๊บมันจะต้องดีดให้เร็ว ถ้าดีดช้ามันจะอาร์คนานแล้วมันก็จะทำให้ไอ้หน้าสัมผัสมันไหม้ถ้าเป็นเตารีดก็ปิดสุดก่อน ถ้าเป็นมือถือก็ถอดมือถือออกก่อนแล้วค่อยเสียบปลั๊กอันนี้จะไม่มีอาร์คแต่ถ้ามันยังอาร์คอยู่มันจะมีผลอะไรกับเราไหมคำตอบก็คือว่าไอ้ตรงหัวปลั๊กมันจะเสื่อมทำไปนานๆมันก็จะไม่ปลอดภัยกับคุณ ก็คือทั้งเต้ารับแล้วก็ทั้งปลั๊กของคุณมันมีโอกาสจะเสื่อมก่อนกันขึ้นอยู่กับวัสดุว่าไอ้เต้ารับของคุณหรือว่าปลั๊กของคุณมันแข็งแรงกว่ากัน คลิปนี้สนับสนุนโดยโอเมก้าสามกล่องส้ม